โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่ผมว่า JvX Studio นะครับผมวันนี้ก็จะมาเปิดแพ็ค Player of the Week นะครับผมเพิ่งเล่นจบอีเวนต์ไปมันๆเมื่อกี้เลย นี่ได้ครับโอเคไปดูกันเลยดีกว่า วันนี้ก็มีตัวเยอะแยะมากมายก่ายกองนะผมที่มาวันนี้ ทั้งแพ็คเรียวมาดริด แล้วก็แพ็คไอ้ญี่ปุ่นนะครับ นี่ของเรามีตัวนี้ประธานเป้เรานี่ก็เป็น ลูก GM ชัดๆมาตลอด เต็มไปหมดแล้วประธานเป้ใน ไอ ดี ผมเนี่ย ไม่มีแค่ร่าง epic แค่นั้นแหละ โอ้ย ทั้งขายบ้างทั้งอะไรบ้างเยอะแยะไปหมด ซอนก็มาเป็น super sub ประธานเป้ก็มี Turn Passing ก็คือ skill แทงทะลุช่องนะครับผม แพ็คก็เปิดไปแล้วหนึ่งตัว ได้วินิซิอุสจูเนียร์ โอเคเปิดฟรี ได้ตัวไหน ไม่ได้ นะครับนะครับผม โชคดี ตัวบ้าง โอ้ยตัวแรกก็ประธานเป้เลย นี่มันลูก GM อีกแล้ว โอ้โหประธานเป้มาอีกแล้ว ไม่เป็นไรอ่ะก็ยังดีอ่ะ ได้ประธานเป้ก็ยังดีดีกว่าไม่ได้อะไรเลย แก้วแก้ว ประธานเป้มาแล้วหนึ่งตัวโอ้โหโคตรโหดแพ็ค รู้สึกเหมือนเราจะไม่เกลือซะแล้วตัวฟรีผมเป็นประธานเป้นะผม เพื่อนๆพี่ๆได้ตัวไหนบ้างก็คอมเมนต์มานะครับให้ผมไปอ่านหน่อยนะครับผม โอเคอีกสามตัวผมอยากได้ อยากได้ใครดีล่ะ ซ่อนเหรอ แต่แพ็คนี้ไม่ค่อยมีตัวเด็ดนะ ชุดพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ต้องห้าดาว โอ้ เจมส์วอร์ดพราว ร่างนี้ฟรีคิกโหดด้วยอือหือ น่าสนใจตัวนี้ผมเคยเล่นได้เป็นร่างธรรมดานะผมข้อเสียเลยก็คือมันวิ่งช้านะผม แต่ว่าเปิดบอลอะไรเนี่ยโคตรแม่นเลยแหละตัวเนี้ย นี่ เจมส์วอร์ดพราวนะผม อ๋อเป็น เพลเตอร์ตัวต่ำนะเก้าสิบ โอ้โหลูกตั้งแต่เก้าสิบสามเก้าสิบบ้าบอของหมูย่าง dipping shot โอ้โห สุดจัด มีเก็บไว้ก็ดีนะผม โอเคตัวต่อไป สี่ตัวจะบอกนะไม่เกลือสักตัวเลยอะ ได้แต่ตัวดีๆนะสองตัวแรก น่าสนใจเลย ลาลิก้าสเปน ห้าดาว บาร์เซโลนา เบอร์สิบเอ็ดฟอรันตอเรส แม่เจ้าแพ็กนี้ นี่มันอะไรครับเนี่ย โอ้โหฟอรันตอเรสเข้ามา อ่ะอีกตัวสุดท้าย ลีกเอิงสี่ดาว ใครโมโหเก้าเก้าเลย หมากเซ น่าคนดูดัน อืมได้เซนเตอร์แบ็กมา ไหนดูคนนี้ เอ็กต้าฟันแมนร้อยแปดสิบสองไม่ค่อยสูงเลยตอนนี้ ลูกโหม่งก็ดี เกมรับก็พอใช้ได้ สปีดก็มีนะ ความแข็งแกร่งก็ได้ โอ้โห โดดสูงตัวนี้ Heading First Time Shot Lock Town Vision Blocker Area Superiority Superiority นะ Acrobatic Clearing Fighting Spirit สกิลน่าสนใจเลยนะ โอเค วันนี้ผมก็ได้ ประมาณนี้นะครับผม ผมผมรู้สึกว่าผมวันนี้เป็นวันเปิดที่โชคดีมากครับ นี่ครับสี่ตัวนี้ โคตรเจ๋วเลย ถ้าเปลี่ยนตัวนี้เป็นซอนก็โอเคนะ แต่ว่าผมไม่ได้ซอนมาเยอะแล้วแหละ โคตรจริงนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะผม เดี๋ยวผมจะทำเอาไว้ทำคลิป ไว้เปิดให้ดูนะครับผม ไม่ใช่ไว้ เล่นให้ดูนะผมฟอรันตอเรส โอ้ สุดยอด โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ